5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อคุณเลิกกินน้ำตาล ซึ่งคุณจะเห็นผลได้ภายใน 2 สัปดาห์เลยนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือเราจะมีความอยากกินหวานน้อยลงนะคะ เมื่อเราเลิกกินน้ำตาล อาการอยากหวานของเราเนี่ยจะน้อยลง เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับสารเสพติดนะคะ พอกินเข้าไปแล้วเราจะอยากกินอีกในปริมาณที่มากขึ้นค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือเราจะหิวนะคะ เราจะมีอาการหิวบ่อยลดลง เพราะว่าเวลาที่เรากินน้ำตาลเนาะ น้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำตาลก็จะตกลงอย่างรวดเร็ว ไอ้ขาที่น้ำตาลตกเนี่ยค่ะ เราจะหิวบ่อยมาก แล้วเวลาเรายิ่งกลับไปกิน มันก็จะหิวมากขึ้นนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือผิวพรรณของคุณจะดีขึ้น หน้าคุณจะเด็กลงนะคะ ปัญหาก็คือเวลาเรากินน้ำตาล น้ำตาลจะไปเกาะนะคะ อยู่ที่เซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะถ้ามันไปเกาะอยู่ที่ผิวนะคะ ผิวหน้าของเราเนี่ยก็จะแก่ เพราะว่ามันเกิดกระบวนการไกลเคชัน คือน้ำตาลไปเกาะ แล้วมันก็เกิดความแก่ความเสื่อมค่ะ ใครไม่อยากแก่นะคะ ให้เลิกกินน้ำตาลค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือระบบไหลเวียนเลือดของคุณเนี่ยจะดีขึ้น เพราะว่าน้ำตาลค่ะทำให้การไหลเวียนของเลือดเสื่อม และมันก็ทำให้กระตุ้นให้หลอดเลือดพอเสื่อมใช่ไหมคะ ไขมันเนี่ยก็จะไปเกาะเนาะ เวลาเสื่อมปุ๊บมันก็จะเป็นกระบวนการเยียวยาของร่างกาย แล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีพลาคมีไขมันไปเกาะทำให้หลอดเลือดเรามีปัญหา แล้วสุดท้ายพอในที่สุดก็เป็นความดันโลหิตสูงได้ เพราะนั้นการที่เรานะคะเลิกกินน้ำตาลจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ในข้อที่ 5 ก็คือจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็ไม่เหนื่อยล้านะคะ เวลาที่เรากินน้ำตาลค่ะ เวลาน้ำตาลในเลือดมันสูง เราจะรู้สึกมึนๆงงๆทำอะไรไม่ถูกนะคะ ถ้าเราลองเจาะเลือดตัวเองดูในช่วงที่เรากินน้ำตาลเข้าไปนะคะ สักประมาณ 1 ชั่วโมง เราจะรู้เลยว่าน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยพุ่งสูงมาก แล้วช่วงที่น้ำตาลสูงเนี่ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกงงๆมึนๆเฮ้ยอะไรยังไงนะคะ ถ้าใครมีเวลาลองไปตรวจดูนะคะ ก็เป็นสาระ 5 ข้อนะคะ ใครที่เลิกกินน้ำตาลได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัย 40 บวกนะคะ เป็นวัยที่ร่างกายของเราเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเราดูแลได้ดี เราก็ไม่ต้องเจ็บป่วยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปหาหมอ เราก็ไปหาหมอแค่ตอนที่ตรวจสุขภาพนะคะ คุณครูวีอยากให้ทุกๆคนนะคะ คุณแม่ๆเนี่ยมีสุขภาพที่ดี มีหุ่นที่ดีนะคะ แล้วก็แถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเลิกกินน้ำตาลไขมันหน้าท้องพุงของคุณจะลดลงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคุณครูวีมีสาระดีๆแบบนี้ให้ทุกคนส่งตรงในทุกๆวันนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า